ฉลาดล้ำกับงานวิจัยไทย
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
ตรวจแบงค์ปลอมอยู่
เฮ้ยจริงดิ ไหนไหนเอานี่ไปตรวจดิ
ทองแท้นะเนี่ย
โห มองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะเนี่ย
รู้หรือเปล่าว่าแสงพวกนี้มันมีประโยชน์แค่ไหน ขนาดที่แสงอินฟราเรดยังสามารถใช้ตรวจโรคมะเร็งได้เลยเนี่ย
รู้ได้ไงแสงอินฟราเรดตรวจเรื่องมะเร็งได้อ่ะ
อยากรู้จริงอะปะ
อ่า
งั้นใบนี้ขอละกันนะ
ไว้เดี๋ยวจ่าพลมาอธิบายให้ เฮ้ยพึ่งดิรอก่อน
แม่ถ้าอยากรู้กันขนาดนี้ก็จะอธิบายให้ฟังนะครับ ที่เห็นอยู่เนี่ยก็เป็นเครื่องเอนโดสโคปอุปกรณ์ตรวจจับภาพทางแสงนะครับ ใช้ตรวจและก็ถ่ายภาพสำหรับวินิจฉัยมะเร็งในระยะเริ่มต้น โอ้ยใช้งานง่ายแค่เพียงสัมผัสไปที่ชั้นผิว ก็สามารถรู้ผลได้ทันทีครับ ส่งผลให้คุณหมอวินิจฉัยโรคมะเร็งได้อย่างแม่นยำเลยนะครับ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแหละครับว่าเจ้าอุปกรณ์เล็กๆ แบบนี้ตรวจมะเร็งได้เห็นผลทันตาจริงๆครับ
กล้องนี้ใช้แสงเลเซอร์อินฟราเรดทำให้สามารถที่จะส่องลึกไป จากพื้นผิวชั้นบนเนี่ยได้ประมาณ 500 ไมครอนจากชั้นผิวบนสุด และสามารถที่จะเก็บภาพเป็น plane by plane หรือว่าแผ่น by แผ่น เราเก็บภาพทั้งหมดแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะมาทำให้เขียนภาพเป็น 3 มิติ และสามารถที่จะเห็นภาพของชิ้นเนื้อทิชชูที่เราต้องสงสัยว่าเป็นมะเร็งหรือไม่เป็น
ด้วยคุณสมบัติเฉพาะของความถี่แสงช่วงอินฟราเรดก็ทำให้นักวิจัยเนี่ยนำมาประดิษฐ์เป็นเครื่องมือแพทย์ที่แม่นยำใช้เป็นอุปกรณ์ที่ช่วยให้แพทย์สามารถมองเห็น แล้วก็วินิจฉัยเซลล์ที่ผิดปกติ หรือเซลล์ที่มีแนวโน้มว่าจะเป็นมะเร็งครับ สามารถตรวจหาเซลล์มะเร็งที่เกิดขึ้นบนชั้นผิวส่วนต่างๆของร่างกายได้ เช่น มะเร็งผิวหนัง มะเร็งในช่องปาก หรือมะเร็งลำไส้ใหญ่ ด้วยเครื่องมือจากฝีมือของนักวิจัยไทยแบบนี้แหละครับ นอกจากจะช่วยให้คนที่ต้องการตรวจมะเร็ง ไม่ต้องเจ็บตัวจากการตัดชิ้นเนื้อไปตรวจแบบเดิมๆแล้ว ราคาในการตรวจก็โอ้โหถูกลงแน่นอนเลยล่ะครับ
คุณหมอก็เคยให้ไปตรวจมะเร็งนะคะ ยิ่งถ้ามีเครื่องเอนโดสโคปแสงอินฟราเรดก็น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีอีกทางหนึ่งสำหรับการตรวจมะเร็งนะคะ
โอ้โห เทคโนโลยีดีๆ แบบนี้ช่วยให้คุณหมอเนี่ยตรวจวินิจฉัยโรคมะเร็งที่น่ากลัวได้ดีขึ้น รู้ผลเร็วโอกาสที่จะรักษาให้หายก็จะมากขึ้นด้วยนั่นเองแหละครับ อดใจรอสักนิดนะครับ เครื่องมือ เอนโดสโคป อยู่ในระหว่างทดสอบ ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์เต็มทีแล้วนะครับ ไม่แน่นะครับ ในอนาคตอาจจะมีกล้องที่ส่องไปปุ๊บก็จะทราบทันทีว่าป่วยเป็นโรคอะไรก็ได้นะครับใครสนใจข้อมูลเพิ่มเติม สอบถามไปที่หน่วยปฏิบัติการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีโฟโทนิก ศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติ หรือ NECTEC นั่นเองล่ะครับ สวทช กระทรวงวิทย์คิดค้นเพื่อคนไทย